สวัสดีครับ วันนี้ตัวผมเองก็จะได้มานำเล่าเรียงในเรื่องของวัฒนธรรม ฮีตเก่าคองหลังของวิถีชีวิตของคนโบราณ เมื่อย้อนไปประมาณสัก 30-40 ปีที่ผ่านมา ในเรื่องของพิธีการขั้นตอน ก่อนสิ้นชีพวายชนก่อนสิ้นใจ ในตรงนั้น คนเรานั้นอันความตายชายนารีหนีไม่พ้นจะมีจนก็มิวายตายเป็นผี ถึงแสนรักแสนหวงห่วงชีวีหนี้สินมีก็มิวายตายหนาเรา นี่คือสัจธรรมแห่งความจริงที่เป็นวัฏจักรในโลกมนุษย์นี้ จะ เล็กจะใหญ่จะเพศ ไหนวัยใด จะมียศถาบรรดาศักดิ์ก็ล้วนแล้วแต่ความตายเป็นที่ตั้งในตรงนั้น ก่อนที่จะ สิ้นชีพวายชนคนโบราณแต่เก่าก่อนนั้น จะนำวิถีชีวิตคนโบราณนำมาเล่าเรียงเพื่อเท้าความหลังและแค่ระลึกนึกถึงภาพในตรงนั้นตัวผมเองศึกขาลาเพศออกมาตอนพ.ศ. 2531 ในตรงนั้นเคยไปร่วมกิจกรรมหรือไปร่วมพิธีการขั้นตอนในการผู้ญาติก่อนที่จะวายชนในตรงนั้น ย้อนไปอีก30 ปีนั่นหมายความว่าก่อนสิ้นชีพวายชนนั้นคนโบราณแต่เก่าก่อน ชนชาวอีสานประเพณีธรรมวัฒนธรรมในตรงนั้น ก็จะไปนำคล้องมาไว้และก็จะนำระฆัง หรือพระพุทธรูปนำมาตั้งไว้ญาติผู้ที่จะสิ้นใจในตรงนั้นเพื่อระลึกนึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และก็ระลึกนึกถึงบุญกุศลคุณงามความดีเป็นนิมิตหมายในการที่จะสิ้นชีพวายชนในตรงนั้น มาตั้งพุทธรูปไว้และก็จะมีเมื่อเสียชีวิตแล้วก็จะมีการลั่น ระฆังหรือลั่นคล้องการลั่นคล้องนั้นก็จะเป็นการลั่นถึง3ครั้งด้วยกัน ลั่น แต่ละครั้งนั้นเราก็จะพูดออกมาว่าพุทโธลั่นครั้งที่แรก ลั่นครั้งที่สองธัมโมลั่นครั้งที่สามว่าสังโฆ แต่มีการคะลำนิดหนึ่ง ในวัฒนธรรมประเพณีบางคนบางท่านอาจจะเข้าใจไม่ตรงกันในคลิปนี้ ก็มีหนังสือยืนยันจากสวิงบุญเจิมในมรดกอีสานในตรงนี้ ได้นำเรียบเรียงไว้ว่าท่านห้ามไม่ให้ยิงปืน ขณะที่ผู้วายชนนั้นสิ้นใจไม่ให้ยิงปืนขึ้นฟ้าหรือจะยิงปืนลักษณะทำนองไหนก็แล้วแต่เพราะว่าปืนนั้นคือวัตถุ ที่นำมาฆ่าคือศาสตราที่นำเป็นเครื่องมือประหารชีวิตในตรงนั้นฉะนั้นแล้วการยิงเสียงปืนขึ้นฟ้าท่านห้ามไม่ให้นำมาใช้ในลักษณะกรอบวัฒนธรรมประเพณีธรรม ในเรื่องของความตายในตรงนั้นหลังจากตายเสร็จสัตว์เรียบร้อยอีกนิดหนึ่งก็คือว่า ถ้าตายธรรมดา สามัญธรรมดาถ้าตายไปแล้วตายแบบธรรมดาไม่ใช่ตายโหง เราก็จะ เป็นการนุ่งเสื้อผ้าแบบคนธรรมดาทั่วไป แต่ว่าถ้าหากว่าตายโหงเมื่อ30 ปีย้อนไปแล้ววัฒนธรรมประเพณีของชนชาวอีสาน ท่านจะนุ่งเสื้อ ปิดเม็ดกระดุมด้านหลังและกางเกงก็จะใส่กลับด้านเหมือนกัน จะไม่ให้ใส่เหมือนตายธรรมดาทั่วไป นี่คือวัฒนธรรม ในการตายโหงและตายธรรมดาแต่ทุกวันนี้ถึงเทคโนโลยีและการล่วงเลยเรื่องวัฒนธรรมก็มีการเลือนลางและก็มาใช้สลับสับเปลี่ยนให้มีความเหมาะสมในยุคปัจจุบันถือว่าให้เกียรติศพในการสิ้นชีพวายชนในตรงนั้น เมื่อญาติได้เสียชีวิตแล้วอันดับแรกขั้นตอนก็จะมีการชำระร่างกาย ให้กับศพของญาติๆนั้นก็จะมีการอาบน้ำให้เสร็จสรรพเรียบร้อยชำระละมลทินหลังจากนั้นก็จะมีน้ำอบน้ำหอมและก็แป้งมาลูบไล้ทาตัวให้กับผู้ตายหลังจากนั้นก็จะมัดตาสัง ภาษาอีสานเรียกว่ามัดสามย่าน หลังจากนั้นก็จะนำผ้าขาว มาห่อ ให้มีความมิดชิดในตัวของเรือนร่างของศพในตรงนั้นหลังจากเสร็จสรรพเรียบร้อยและเราก็จะนำเข้าไปในหีบศพ นี่คือในเบื้องต้นและความ เปลี่ยนแปลงในยุคสมัยในเวลาตายโหงหรือว่าก่อนตาย และก็ตายธรรมดาวิธีปฏิบัติที่มีการเปลี่ยนตามยุคสมัย ก็นำมาเล่าเรียงในคลิปนี้ บางท่านอายุ50 ปีขึ้นไปอาจจะพอมองเห็นภาพและอาจจะได้ร่วมกิจกรรมในการพิธีกรรมในการแต่งตัวให้กับทาง ญาติผู้เสียชีวิตในตรงนั้น นะครับอันนี้ก็ พอสมควรแก่เวลาในคลิปนี้หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้รับประโยชน์ไม่มากก็น้อยขอให้ทุกท่านที่ชมคลิปนี้แล้วจงมีแต่ความสุขและก็สนุกกับการใช้ชีวิตอย่างมีสติสุดท้ายนี้ขอกล่าวคำว่าสำบายดี